สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะคาบที่แล้วนะคะคุณครูทวนให้เกี่ยวกับส่วนประกอบของนาฬิกานะคะ แล้วก็คุณครูให้ใบงานไปใช่ไหม แต่ว่าที่นักเรียนส่งมาเนี่ยมันยังมีส่วนใหญ่เลยนะคะ ย้ำว่าส่วนใหญ่ที่อ่านผิด นะคะ คือคาบที่แล้วเนี่ยคุณครูให้ใช้จุดใช่ไหม ให้ใช้จุด1จุดกับทวิภาคที่เป็นจุด2จุดใช่ไหมคะ ให้นักเรียนเลือกใช้เอาว่าจะใช้อันไหน ทีเนี้ยคุณในโจทย์เนี่ยมันบอกว่าให้บอกเวลากลางวัน ให้บอกเวลากลางวันนะคะ แต่ว่านักเรียนเนี่ยเขียน เช่นสมมุติเข็มมันชี้มาที่เลข4นักเรียนเขียนว่าตีสี่ ตีสี่ซึ่งตีสี่เนี่ยมันไม่ใช่เวลากลางวันนะคะ มันเป็นเวลากลางคืนใช่ไหมมันเป็นเวลากลางคืนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำความเข้าใจกันใหม่นะคะ ว่าเวลากลางวันกับเวลากลางคืนเนี่ยมันเขียนแตกต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็เข็มชี้ไปที่เลขไหน เราควรจะอ่านยังไงนะคะมาดู ในภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ เป็นแบบจำลองนาฬิกาเนาะนะคะ ยังไม่มีเข็มนะคะคุณครูยังไม่ได้ใส่เข็มลงไป เข็มสั้นเข็มยาวแล้วก็เข็มวินาทีนะคะ ก็จะมีตัวเลข1ถึงอะไร1ถึง12แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เวลามันไม่ได้มีแค่12ใช่ไหมคะ1วันเนี่ย1วันของเรามีกี่ชั่วโมงคะ1วันของเรามี24ชั่วโมงค่ะ ดูนะคะ1วันเนี่ย โดยปกติแล้วนะคะ1วันจะมี24ชั่วโมง บางคนนะคะบางคนบอกว่าอ้าว มันจะมี24ชั่วโมงได้ยังไงอ่ะเพราะว่าในเข็มนาฬิกาเนี่ยมันมีถึงแค่เลข12ใช่ไหมคะจะมีถึงแค่เลข12แต่ทีเนี้ย ใน1วันของเราเนี่ยนาฬิกามันจะเดินวน2รอบ2รอบจะเป็น1วันนะคะเพราะฉะนั้นมันเดินสมมติมันเริ่มที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มันก็จะวนซ้ำมาที่1เหมือนเดิมใช่ไหมนะคะมันจะวนซ้ำมาที่เลข1เลข2เลข3เลข4เหมือนเดิมนะคะทีนี้การอ่านมันจะอ่านยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ขึ้นอยู่กับเวลาหรือไม่ก็ถ้าเป็นกลางวันกลางคืนก็พระอาทิตย์ใช่ไหมคะก็ดูพระอาทิตย์ว่า มันมีแสงสว่างหรือเปล่าถ้ามันมืดมันก็คือบ่งบอกถึงเวลากลางคืนถ้าสว่างก็คือกลางวันทีนี้มาดูค่ะ มัน24ชั่วโมงยังไงให้นักเรียนนับแบบนี้นะคะ เริ่ม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12แล้วนะคะต่อไป13ค่ะ แต่ในนาฬิกาจะไม่มีนะคะแต่ให้นักเรียนทำความเข้าใจว่ามันคือ13 1ก็คือ13นั่นเองนะคะ13แล้วอะไร14 15 16 17 18นะคะ19 20 21 22 23และก็24เห็นไหมคะครบ24ชั่วโมงพอดี นะคะ1วันมี24ชั่วโมง ทีนี้ ในแต่ละช่องนะคะในแต่ละช่องนักเรียนสังเกตจากเลข12มาหาเลข1นะคะมันจะมีขีดทั้งหมด มันมีทั้งหมดกี่ช่องคะมี1 1 2 3 4 5มีทั้งหมด5ช่อง5ช่องบ่งบอกถึงนาที บ่งบอกถึงนาทีนะคะก็คือ5นาที ถ้านักเรียนสังเกตดูใช้สายตานะคะแต่ละช่องมันเท่ากันอยู่แล้วเพราะฉะนั้น1มา2ก็เท่าไหร่ ก็5นาทีค่ะ ใช่ไหม2มา3ก็5นาที3มา4ก็5นาทีก็คือเท่ากันหมดเลย นะคะเท่ากันหมดเลย5นาที5ปึ๊บทั้งหมดเนี่ย5เนี่ยรวมกันเนี่ยมันคือ60ค่ะ มันคือ60เพราะฉะนั้นนะคะ1นาที เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่สิ60นะแต่ละช่องห่างกัน5ใช่ไหม5 5 5 5ก็คือมันต้องเท่ากันอยู่แล้วไม่มีนะคะว่าช่องนี้ห่าง5พอ1มา2ห่าง4พอ2มา3ห่าง6ไม่ใช่ก็คือมันเท่ากันอยู่แล้วห่าง5ห่าง5ห่าง5นะคะเพราะฉะนั้นนะคะใน1ชั่วโมงใน1ชั่วโมงนะคะจะมีเท่าไหร่คะ1ชั่วโมงจะมี60นาทีค่ะ60นาที จะเท่ากับ60นาทีอาจจะดูงงๆหน่อย นะคะแต่เดี๋ยวเรื่องการเทียบเวลาเดี๋ยวครูจะ ทวนให้ นะคะจะสอนอีกรอบนึงแต่ว่าเนี่ย ตอนนี้เนี่ยคือครูอยากให้นักเรียนทำความเข้าใจว่า นาฬิกามันไม่ได้มีถึงแค่12นะคะมันมี13 14 15 16 17 18 19จนถึง24เพราะว่า1วันมี24ชั่วโมงทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะบอกว่าเป็น1หรือเป็น13นะคะถ้านักเรียนอ่าน1มันจะเป็นเวลากลางคืนก็คือตีหนึ่งใช่ไหม นะคะถ้านักเรียนเขียนว่า2นาฬิกา30นาทีหรือว่าตีสอง 30นาทีมันก็เป็นเวลากลางคืน นะคะแต่ถ้านักเรียนบอกว่า13นาฬิกา13นาฬิกา20นาที13นาฬิกามันก็คือบ่ายโมงใช่ไหมบ่าย1โมงเป็นกลางวันหรือกลางคืนคะ เป็นกลางวันนะคะ15นาฬิกาก็ยังเป็นกลางวัน15นาฬิกาก็คือบ่ายอะไรคะบ่าย3ใช่ไหมบ่าย3นะคะแต่ว่าหลักสากลเขาจะ จะไม่ค่อยใช้นะว่าบ่าย3 โมงบ่าย4 โมงนะคะเขาจะใช้เนี่ยตัวเลขข้างนอกเอานะคะ อย่างเช่น6 โมงเย็นเขาก็ใช้ 18 นาฬิกา นะคะ พอรู้จักแล้วนะคะสิ่งสำคัญที่นักเรียนต้องรู้อีกอย่างหนึ่งก็คือสถานการณ์ที่เขาอยากทราบเวลา ว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันน่าจะเป็นกลางวันหรือน่าจะเป็นกลางคืนเราควรจะใช้ ตัวเลขอันไหน1 2 3 4 13 14 15 16 20 23 25ได้ไหมไม่ได้ค่ะเพราะว่า1วันมันมีแค่24นะคะ25ไม่ได้นะคะสูงสุดคือ24นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องดูสถานการณ์และต้องจินตนาการว่าสถานการณ์ที่เขากำหนดให้เนี่ยมันน่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนเช่น นะคะ ดูนะคะ ตัวอย่างที่1สถานการณ์ค่ะเคารพธงชาติที่โรงเรียน เวลานักเรียนเคารพธงชาติที่โรงเรียน เป็นเวลากลางวันหรือกลางคืนคะ เป็นเวลากลางวันใช่ไหมกลางวันเพราะฉะนั้น ดูนาฬิกาค่ะเข็มสั้นชี้มาที่เลข8เข็มยาวนาทีค่ะอันนี้เป็นชั่วโมงนะชั่วโมงก็คือย่อมาจากชออันนี้ชั่วโมงนะคะ อันนี้เข็มชั่วโมงเนาะ อันนี้เข็มนาทีนะคะเข็มชั่วโมงชั่วโมง8ตรง8พอดีไหมคะตรงพอดีค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้8 นาฬิกา กี่นาทีคะกี่นาทีมีไหม กี่นาที ตรง12พอดีก็คือ0นาทีนั่นหมายความว่า8 นาฬิกาตรง นะคะหรือใช้จุดก็จะได้เป็น 08.00 น.หรือถ้าใช้ทวิภาคก็จะได้เป็น 08.2.00 น.แบบนี้ นะคะต่อมาสถานการณ์ที่2ดูดาว ดูดาวดาวเราจะมองเห็นตอนไหนคะกลางวันหรือกลางคืน กลางคืนนะคะดาวเราจะมองเห็นตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นสถานการณ์นี้มันน่าจะเป็นเวลากลางคืนมาดู ชี้ไปที่เลขอะไร เลข1ก็ไม่ใช่เลข2ก็ไม่เชิงถึงเลข2ไหมคะไม่ถึงเลข2เพราะฉะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นเลข1อยู่01เขียนเป็น1นาฬิกาก็ได้นะคะ1นาฬิกา1นาฬิกากี่นาทีคะก็นับไปค่ะ อันนี้ก็5 5 5 5 5ใช่ไหมอันนี้กี่ไปกี่ขีด1 2 3 3ขีด3รวมกันเท่าไหร่5บวก5 10 15 20 25 28ก็เป็น28นาที 28 นาทีนะคะใช้จุดก็จะเป็น 01.28 น.ถ้าใช้ทวิภาคนะคะก็จะเป็น 01.2 จุดแล้วก็28 นาที แบบนี้แต่ถ้ามันเป็นเวลากลางวันล่ะคะถ้าครูย้อนถามถ้าเป็นกลางวันล่ะ ถ้าเป็นกลางวันมันก็จะเป็นอะไร10เท่าไหร่12แล้วอะไร13ใช่ไหมถ้าเป็นเวลากลางวันตัวนี้นะคะมันก็จะเป็น 13.28 ค่ะเห็นไหมคะมันแตกต่างกัน มันแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องดูสถานการณ์ด้วยว่ามันเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะคะถ้ากลางวันก็นับต่อเลยค่ะ12แล้วก็13 14 15 16 17 18ไปเรื่อยๆเลยนะ ต่อไป สถานการณ์ที่3ค่ะ กางเต็นท์นอน มีใครไหมไปกางเต็นท์นอนกลางวัน ไม่มีนะคะเพราะว่าในเต็นท์มันร้อนมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องกางกลางคืนนะคะกางกลางคืนนะคะกลางคืนแค่ไหนก็มาดูที่เข็มค่ะ มาดูค่ะเข็มสั้นชี้ไปที่เลขอะไร เลข10ก็ไม่ใช่11ก็ไม่ใช่อยู่กึ่งกลางระหว่าง10กับ11ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถึง11ไหมไม่ถึงนะคะเพราะฉะนั้นก็10ค่ะ10อะไร10นาฬิกา ถ้าเป็น10นาฬิกามันจะเป็นตอนเช้าหรือว่าตอนกลางคืนคะ กลางวันหรือกลางคืนกลางวันนะคะเพราะฉะนั้นทำยังไงมันกลางคืนแล้ว มันกลางคืนแล้ว6โมงเช้า7โมงเช้า8โมงเช้า9โมงเช้า10โมงเช้าถ้าเรียกว่า10โมง มันก็จะเป็นเวลากลางวันแต่เนี่ยเขากางเต็นท์นอนกลางคืนเพราะฉะนั้นทำยังไง12ก็นับไป ใช่ไหมคะ12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24เพราะฉะนั้นเวลากลางคืนก็คืออะไรคะเท่าไหร่20เท่าไหร่22ค่ะใช่ไหมคะ22หรือว่า4ทุ่มนั่นเอง22นาฬิกากี่นาทีคะ กี่นาทีก็นับเข็มค่ะ5 10 15 20 25 30 35 36 37 38นะคะ38นาที ใช้จุดนะคะก็เป็น 22.38 น.ถ้าใช้ทวิภาคก็จะเป็น 22.2 จุดแล้วก็38 น.แค่นี้เพราะฉะนั้นนะคะทุกครั้งนักเรียนจะต้องอ่านสถานการณ์ อ่านสถานการณ์ทุกครั้งไม่ใช่ว่าเห็นนาฬิกามาปุ๊บเห็นเข็มปั๊บเขียนปุ๊บเลยไม่ใช่จะต้องดูสถานการณ์ค่ะว่ามันจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะคะแล้วเลือกใช้ให้ถูกบางครั้งมันไม่มาเป็นสถานการณ์แบบนี้ให้นะมันมาเป็นรูปภาพ เช่น นักเรียนออกกำลังกายมีใครไหมออกกำลังกายตอนกลางคืนไม่มีก็เป็นกลางวันใช่ไหมคะนักเรียนต้องใช้จินตนาการในการช่วย ผ่านเรื่องนี้นะคะผ่านเรื่องนี้อย่าลืมว่า ต้องอ่านสถานการณ์ทุกครั้ง นะคะแล้วก็1วันมี24ชั่วโมงก็นับต่อ12 13 14 15 16 17 18จนถึง24นะคะทีนี้มาต่อเรื่องต่อไป ความสัมพันธ์ของหน่วยเวลานะคะความสัมพันธ์ของหน่วยเวลาทีเนี้ยย้อนไปคลิปก่อนหน้านั้นก็คือคุณครูมีเข็มสั้นเข็มยาวแล้วก็เข็มวินาทีใช่ไหมคะ หน่วยที่เล็กที่สุด ของเวลาก็คือวินาทีค่ะอันนี้เล็กสุดนะวินาทีเล็กสุด รองลงมาก็คือนาที และถัดมาก็คือชั่วโมงนะคะนาทีตัวย่อมันก็คือ น จุด ชั่วโมงตัวย่อมันก็คือชม จุด นะคะมีจุดด้วยนะไม่ใช่ว่ามีแค่ชมมานะคะต้องมีจุดด้วยนะคะทีนี้ยังไง60วินาทีเป็นเท่าไหร่คะตามเข็มนาฬิกาเมื่อกี้เลยเข็มนาฬิกาเนี่ยตามช่องเนี่ยก็คือ60ใช่ไหม60วินาทีค่ะ จะเท่ากับเท่าไหร่คะจะเท่ากับ1นาที และ60นาที จะเท่ากับ1ชั่วโมง นะคะ และ24ชั่วโมงจะเท่ากับ1อะไร1วัน อันนี้คือความสัมพันธ์นะคะ60วินาทีเท่ากับ1นาที60นาทีเท่ากับ1ชั่วโมงและ24ชั่วโมงเท่ากับ1วันถ้าคุณครูถามว่า1ชั่วโมงมีกี่นาทีก็ตอบเลย60นาทีแล้ว1นาทีมีกี่วินาทีก็คือ60วินาทีทีนี้การแปลงนะคะการแปลงโดยใช้ความสัมพันธ์ของเวลาคุณครูมีเทคนิคมาให้นักเรียนจำตัวนี้นะคะนักเรียนสามารถนำไปใช้ได้ตลอดเลยนะคะทุกโจทย์เลยนะ มาดูจำยังไงนะคะจำยังไง ถ้าเราจะแปลง หน่วยเล็ก ไป หาใหญ่ นะคะ หน่วยเล็กไปหาใหญ่ เข้าใจไหมคำว่าหน่วยเล็กไปหาใหญ่คืออะไร และหน่วยใหญ่ ไปหาเล็ก อะไรล่ะเล็กใหญ่นักเรียนก็ดูค่ะเพราะว่าคุณครูบอกแล้วว่าวินาทีมันเป็นยังไงมันน้อยสุดแสดงว่าวินาทีมันเล็กกว่านาทีและนาทีมันเล็กกว่าชั่วโมงใช่ไหมนะคะนาทีใหญ่กว่าวินาที ชั่วโมงใหญ่กว่านาทีก็คือเปรียบเทียบอย่างนี้นะคะเล็กใหญ่นะคะมาดูยังไง ถ้าสมมุตินะคะเราจะแปลงหน่วยเวลาจากเล็ก จากเล็กนะคะให้เป็นใหญ่ ให้นักเรียนใช้การคูณ นะคะเล็กเป็นใหญ่ใช้การคูณ ไม่ใช่ถ้าเล็กเป็นใหญ่ใช้การหารนะคะ ผิด ครูก็เบลอ ใช้การหารนะคะใช้การหารแต่ถ้าใหญ่ ใหญ่เป็นเล็กใช้การคูณ จำแค่นี้พอค่ะ เล็กเป็นใหญ่ใช้หาร ใหญ่เป็นเล็กใช้คูณจำแค่นี้พอใช้ยังไงไปดูค่ะ ตัวอย่างที่1แป้งแข่งขันว่ายน้ำ200 เมตรใช้เวลา4นาที20วินาที คิดเป็นกี่นาทีนักเรียนดูค่ะ เราต้องแปลงใช่ไหมนาทีให้เป็นวินาทีมันเป็นยังไงคะ นาทีมันเป็นไงนาทีมันใหญ่กว่าค่ะ มันใหญ่ นะคะอันนี้เล็กเพราะฉะนั้นใหญ่ไปเล็กใหญ่ไปเล็กใช้อะไร ใหญ่ไปเล็กใช้อะไร ใหญ่ไปเล็กใช้คูณค่ะใช้คูณนะคะวิธีคิดเขียนเลยค่ะใช้ คูณ ใช้คูณนะคะก็มาดูค่ะ เราจะต้องการทำให้มันเป็นวินาทีใช่ไหม20วินาทีเป็นหรือยังเป็นแล้วเก็บไว้ก่อน เก็บไว้เหลืออะไรคะเหลือ4นาทีเพราะฉะนั้นก็จะได้ เท่ากับ4คูณอะไรคะ4คูณอะไร1นาทีเป็นกี่วินาทีเป็น60ค่ะ ก็ใส่60 4คูณ60เป็นเท่าไหร่ เทคนิคการคูณให้ไปแล้วใส่0รอเลยใช่ไหมใส่0รอเลยเหลือ4กับ6 4 5 20 4 6 24 240ใช่ตอบเลยไหมไม่ใช่อย่าลืมเอามารวมกับ20ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นบวกกับ20ค่ะจะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ260วินาที จบเสร็จแล้วค่ะแค่นี้ นะคะก็ตอบให้ครูหน่อย ตอบเป็นเลขไทยนะคะ260วินาที แค่นี้เองนะคะแค่นี้เองก็คือเราใช้เทคนิคเล็กใหญ่หารใหญ่เล็กคูณ มาดูตัวอย่างต่อไปนะคะ พราวแข่งขันวิ่งระยะทาง400 เมตรนะคะใช้เวลา225วินาทีพราวใช้เวลาวิ่งกี่นาทีกี่วินาทีอันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกัน วินาทีเป็นอะไรคะเป็นนาทีใช่ไหม อันนี้ไม่ต้องสนใจค่ะเพราะว่ามันเป็นวินาทีอยู่แล้วเหลือเศษเท่าไหร่ก็คือวินาทีใช่ไหม ปึ๊บ มาอันนี้คือเล็กใช่ไหม เล็กนะคะอันนี้คือใหญ่ เล็กไปใหญ่ เล็กไปใหญ่ใช้หารค่ะวิธีคิดค่ะ วิธีคิดใช้อะไรเขียนค่ะใช้หาร ใช้หารเลยค่ะก็เป็น200 225หารกับเท่าไหร่ ก็ยังเป็นหารกับ60ค่ะเพราะว่า60วินาทีเท่ากับ1นาที นะคะจะต้องเกี่ยวกับ60อยู่แล้วหารค่ะนักเรียนก็ตั้งหารเลย ตั้งหารเลยนะคะ ปึ๊บ2 2 5 60นะคะ60เท่าไหร่63 62ไม่มี60 22ไม่มี65 63เท่ากับ180ค่ะลบกันเหลือ5ยืมมาค่ะเป็น12เป็น1ค่ะ เหลือ4เศษแค่นี้ค่ะหยุดค่ะพอเพราะฉะนั้นนะคะเราจะได้คำตอบคือ3นาที นะคะ3นาทีเศษที่เหลือก็คือวินาที อันนี้ก็คือวินาที แต่ยังไม่ใช่คำตอบนะคะอย่าลืมว่า เราจะต้องเอามาสรุปไม่ใช่ว่าเอาแค่3นาทีมาไม่ใช่ว่าเอาแค่45มาเราต้องเอามาทั้งหมดนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบนะคะ ตอบก็คือ3นาที กับ45วินาที แค่นี้ง่ายไหม ง่ายไม่ยากเลยค่ะจำสูตรคุณครูให้ได้สูตรที่คุณครูให้ นะคะ ตอบเป็นเลขไทยให้ครูด้วย แค่นี้เสร็จแล้วนะคะเสร็จแล้วไม่ยากนะคะ จำสูตรให้ได้สูตรก็คือเล็กใหญ่ ถ้าเล็กไปใหญ่คือหาร ใหญ่ไปเล็กคือคูณนะคะเดี๋ยว วันนี้คุณครูจะให้ใบงานแบบฝึกหัดนะคะในแบบฝึกหัดไปนะคะให้นักเรียนตั้งใจทำแล้วก็ค่อยๆทำมาเรื่องสถานการณ์จินตนาการให้ดีว่ามันเป็นกลางวันหรือกลางคืนควรจะใช้ตัวเลขแบบไหนนะคะแล้วก็การแปลงหน่วยเวลาก็จำสูตร2สูตรนี้แล้วเอาไปใช้นะคะแสดงวิธีทำก็เหมือนครูเลยนะคะไม่ต้องยุ่งยากนะคะใช้อะไรใช้คูณหรือหารก็เขียนไปถ้าใช้คูณก็ใช้คูณอะไรล่ะคูณกับอะไรล่ะและตอบอะไรแค่นั้นนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ